สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้เฮาก็ขึ้นดาดฟ้ามาคือเก่าล่ะจ้า ขึ้นมาซุมื้อยามมื้อแลง มื้อนี้เฮาก็พามาเบิ่งผักจ้า อันนี้เป็นผักกวางตุ้งดอกไม้ไฟเด้อจ้า เฮาปลูกไว้หลายอยู่ ตอนนี้ก็กำลังงามเลย แล้วก็มี มื้อนี้เฮาก็ว่าสิเก็บบักถั่วฝักยาวเนาะ มื้อนี้มันมีถั่วฝักยาวเฒ่าๆ อยู่สองสามฝัก เฮาก็สิเก็บไปเฮ็ดกับข้าวเนาะ มื้อนี้สิเอาไปเจียว สิเอาไปใส่ไข่เจียว เว้าแล้วก็เว้าผิดเว้าถูก อันนี้จ้าถั่วฝักยาวของเฮา หน่วยมันก็เฒ่าพอเก็บแล้วล่ะ เฒ่าพอกันกับคนปลูกล่ะ <laughs> มื้อนี้เฮาก็เก็บได้หลายฝักอยู่จ้า เฮาก็สิเอาไปใส่ไข่เจียว ไปซอยบางๆ สไลด์บางๆ ซอยบางๆ หั่นแฉลบก็ได้ ก็แล้วแต่สิเฮ็ดเอาเนาะ ใส่ไข่เจียวก็แซ่บเด้อจ้า ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า แซ่บๆ จ้า ลองเบิ่งเด้อจ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่เด้อจ้า